สวัสดีครับเพื่อนคนรักไม้ครับวันนี้พาเพื่อนคนรักไม้มาที่โรงงานต้นสักเฟอร์นิเจอร์ครับ มาดูช่างน้อยทำตู้ครับ นี่ครับถึงขั้นตอนการปรับบานตู้แล้วครับ มีด้วยกันทั้งหมดสองหลัง เป็นตู้ทึบลิ้นชักครับ หลังนี้พิเศษออกมาหน่อยก็คือทำขาสิงด้วยครับ นี่ครับการปรับบานนะครับการใส่บานก็ต้องทำแบบใจเย็นครับรีบร้อนไม่ได้ครับ วิธีการปรับหน้าบานก็เนี่ยครับวิธีการใส่ครับเดินช้าๆครับ ถ้าเราเดินไวบอกเลยครับหัวตกหัวแตกหมดครับ คือหมายความว่า หัวจะไม่เนียนครับผมก็จะกิน เขาเรียกระเด็ด คำว่าระเด็ดก็คือแตกครับ นะครับปรับบานครับ ความเมื่อกี้ใส่ด้านความหนาเนาะแล้วก็ปรับด้านข้างครับ มีด้วยกันทั้งหมดสองหลังครับขนาดก็ที่บอกครับห้าสิบเซนครับ หลังนี้ก็ห้าสิบห้าเซนครับความลึกครับ ความยาวของตู้ก็สองเมตรครับความสูงหนึ่งเมตร นี่ครับเสร็จแล้วครับ ก็ถ่ายคลิปรวมรวบรัดมาหน่อยครับเพราะว่ามันยาวครับตู้สองหลังนี้ใช้เวลาทำหนึ่งอาทิตย์ไม่เสร็จนะครับ เมื่อปรับบานเสร็จแล้ว ขึ้นหลังเสร็จแล้วครับก็ตอนนี้ทำหน้าลิ้นชักครับ นี่ครับดีหน้าลิ้นชักครับเป็น ตู้สี่เหลี่ยมลิ้นชักขาสิงเนาะ ครับสวยงามครับฝีมือของช่างจำลองคุ้มม่วงครับ เนี่ยเสร็จแล้วครับมาทำสีแล้วครับเพื่อนๆก็ถ่ายคลิปไว้นานแล้วครับเอามาตัดต่อแล้วก็เอามาให้เพื่อนๆได้ชมครับเป็นตู้สี่เหลี่ยม สี่ลิ้นชักสี่บานเปิด แต่เป็นขาสิงเห็นไหมครับ ขาสิงครับ ก็รูปลักษณ์ขาสิงแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันครับช่างน้อยครับอันนี้ฝีมือของช่างน้อยครับช่างจำลองคุ้มม่วงครับ หลังเล็กก็ขนาดจะลึกที่ห้าสิบครับความยาวเมตรหกสิบนะครับและความสูงก็จะอยู่ที่ประมาณเก้าสิบห้าเซนครับ ตัวนี้สองเมตรครับ ตัวนี้เมตรหกสิบครับ ช่างน้อยขึ้นด้วยกันสองหลังครับ ทำค่อนข้างจะยากอยู่ครับงานเยอะเขาเรียกว่ายากงานเยอะก็ตรงขาสิงแล้วก็ลิ้นชักนี่แหละครับ แต่ก็ทำได้ครับใครสั่งมาเราก็ต้องทำได้ครับ ที่ทำ มานี้ก็เพื่อนๆเห็นนี่ก็ไม่ใช่ตู้ทำมาวางขายครับตู้สั่งทำครับเขาสั่งเราทำเราก็ทำครับมีเจ้าของแล้วครับอย่าถามราคานะครับยังไม่รู้นะครับเพื่อนๆถ้ามีข้อมูลก็จะตอบให้ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับช่วยกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ชมครับ สวัสดีครับ